ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับรายการที่มีชื่อว่า เอ่อ <laughs> พี่พี่โชค อะไรวะ <laughs> โอ้ลืมลืมช่องรายการตัวเองวะไอ้เหี้ยกูบ้าไปแล้ว โอ้พี่โชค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 เกมเมอร์ไทยเรียนครับอือหือ วันนี้เราก็จะมาตี ไม่ส่งให้ครับ ขี้เกียจฮะอือหือ เขียนนี่เขาวอหรือยังฮะ ยังไม่วอฮะเหลืออีกสิบเก้าเฮดโอ้โห ผมตีนี้รอเลยก็ได้บ้านผมก็เร็วห้านะ ทำไมเงินเยอะจังวะ เออ เฮียโคตรเยอะเลยเออ มันก็เยอะมากเลยเฮ้ย อือหือ ไอ้เหี้ย โคตรเยอะตังเออประมาณนี้แหละเออ เอาตัวไหนครับ ทะลุไปตรงนั้น นี่ดีกว่า ลงไปเลยครับ โอ้มีคนส่งตัวให้ผมด้วย จี จี Easy เลยอ๋อไม่ใช่เราจะต้องตีตัวนี้สิ เราต้องตีตัวนี้สิเออ ไปเลย ตัวอะไรวะ โอ้ยเฮ้ยแม่งไม่ไม่มาอีก โอ้ยเชี่ยอย่าอย่าหลุดเลยนะ กูบอกเลยอย่าหลุด อย่าหลุดนะ นะเจ๊นะเจ๊ ไปหมดก่อนโอ้โหอย่าเพิ่งหลุดนะ ไปหมดแล้วโอ้โหอย่าเพิ่งหลุดเลยนะ นะเจ๊นะเจ๊โอ้โหหลุดจนได้อะ โอ้แหม ไปคลิปก่อน มาดูกันนะครับว่าผม ได้ตีหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ นี่ฮะน่าจะเป็นนี้แหละ ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย easy มากอะเออ เนี่ยผมตีฮะ โชคดีที่มันมีระบบ auto ฮะ ผมก็ปล่อยระเบิดไว้ตรงนี้เลย แล้ว ไม่ โอ้โหไม่ไม่ไม่จริงไม่จริงอันนี้ ผมจะต้องการไปตีตัวนี้ฮะโอ้โห โอ้โหอะไรเขียนมากูปล่อยยักษ์แม่งไปหมดเลย โหตรงนี้อาชีก็ถึงแต่ไม่ถึงตรงนี้ครับสามช่องที่มันถึงกับสองโอ้โห วิสา ปล่อยวิสามาเลยแบบนี้ ถล่มทลายเสร็จแล้วครับ บอลลูนตูล่ะ บอลลูนหายครับโอ้โหอี เนี่ยผมก็เริ่มปล่อยกอบลินออกมา เป็นขยูฮะโอ้โห เพื่อให้ทัน แล้วก็ตีโอ้โหไอ้เหี้ยไม่เกินดูระเบิด ตรงนี้ตรงนี้ โหศึกหนักครับโอ้โหเหี้ย หนีไปด้วยครับโอ้โห Arrow Tower ของเขาก็ตั้งเลเวลห้าแล้วเออ อืม นี่บ้านเขาก็ น่าจะเวลสี่เวลห้านะเออ ราวๆนี้ ไปครับหือ วิสากูล่ะ วิสาวิสาถูกโห อยู่ตัวเดียวครับโดดเดียวดูได้ กับกับธนูครับสองตัว ของตัวผัวเมีย เริ่มแจกครับเริ่มแจกก็ โอ้โห ยิงครับปิว ปิวโอ้ย จี จี easy ครับ อืม easy มากโอ้โห ทางนู้นกับทาง ครับปฏิตรงนี้ แล้วตรงนี้จะมีตรงนี้แล้วตรงนี้ แล้วทางก็ตีตรงนี้อยู่ครับ ปิช ปิชแต่ครับ โอ้ฟิโฟิครับ ทำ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 โอ้โหก็ปลิ้นก็ปลิ้นไปคนครับเออเออเออรีบฟันไม่ทันแล้ว รีบไปแล้วโอ้โหก็ปลิ้นโอ้โหยักษ์ยักษ์มาถึงก่อนฮะ ยักษ์ขี้โกงครับเอออยากบอกว่าต่อยก่อนนะไอ้ก๊อปลิ้น ส่งให้ผมครับอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งช่วยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งช่วยเออ อันนี้ก็พอครับ น่าจะอันนี้เนาะ ส่งตัวไหนไปช่วยดีครับ อืมเอาไปเลยไป เออพอ โหเร็วสิบแปดซะด้วยโอ้โหยี่สิบแปด แล้วได้อะไรมาเนี่ย อืมห้าลูบี้เออห้าเพชรเออ ตรงนี้ต้องส่งช่วย โอ้แล้วก็พิเศษแล้วจ้า อืมแค่นี้เราไม่ตีหรอก แค่นี้เราไม่ตี อือปาดน้ำหมูขึ้นเยอะแถววะ โคตรเยอะเลย จี จี easy โหดเกินไปเฮ้ย มันโหดเกินไป อือหือ กูกูกูไม่เออไม่เออไม่เออไม่น้ำใจ ทำไมน้ำถึงในในเทนะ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  อันนี้โหโหโหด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 ไป ทำ เออวันนี้ก็ เป็นตาหน้าตีอยู่นะฮะโอเค ตรงไหนครับ ลงน้ำยาตรงนี้ไปเลย ลงเลยครับเอออย่าระเบิดตรงนั้นสิ งูอะไรก็ตายซะ ไอ้เหี้ยกูตีไม่แตกแน่นอน โอ้ยเหี้ยแม่งกูโคตรแย่เลย เอาไปเดียวเลยครับตรงนี้ เอาไงล่ะเว้ย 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 เฮ้ยมันเข้าไปเขตนี้ทำไมวะ มันดักใต้ไงวะ เออไปตี ไปตีอันนี้ไง ไปตีสีครับไปตีสีโอ้โห สีนาพิการฮะ แตกโอ้ตรงตรงนี้ก็ ไอ้เหี้ยชิบควยเลย ถือว่า ปนได้อยู่อยู่สมควรนะฮะ ตีจากกัน เออ เรามาดูกันครับโอ้ได้เท่าไหร่เออเออเออ ได้ยังมาแบบเออเฉีย สมวิญญาณล่องลอยโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสี่ห้า หนึ่งสองสามสิบห้า หนึ่งสองสามยี่สิบ หนึ่งสองสามสิบ สี่สี่ มาดูกันโอ้โห หนึ่งสอง สามสี่ สาม สี่สี่ห้าหก โอเคฮะ เราก็ไม่ถูกนะเออ อันนี้ก็ได้ค่ะกูเลือกกันแล้วอันนี้ก็แบบนี้ใช่ไหมแล้วแต่คนเลยฮะ จะครบหรือเปล่าโอ้โห ลุ้นกันนะอืมอืมอืมครบสิบห้าใช่ไหมโอเค แบบมันงงมากครับตอนนี้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ